วัย 57 ปี สวยแต่แจ้งเกิดไม่ได้ สู้ความดัง 3 นางเอกเบอร์ใหญ่ไม่ไหว เรียกได้ว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่ของเราอาจจะรู้จักแน่นอนค่ะสำหรับอาภาพรเป็นธิดาคลุมเกล้าในปี 2523 สลากคุ้มเกล้าเป็นสลากการกุศล เพื่อหาเงินสร้างอาคารอุบัติเหตุของโรงพยาบาลภูมิพลค่ะ ซึ่งอาภาพรก็พลอยฮิตไปด้วย คนเรียกเธอว่าธิดาคลุมเกล้าอาภาพรมีหนังที่เล่นอีกหลากหลายเรื่องนะคะ แต่ยุคนั้นเป็นยุคที่มีนวรัตน์จารุณีและสุพรรษาเป็น3นางเอกใหญ่ที่ยึดครองพื้นที่อยู่ค่ะ จึงทำให้นางเอกหน้าใหม่คนอื่นๆสอดแทรกเข้ามาได้ยาก ภายหลังอาภาพรมาแสดงละครทีวีด้วยนะคะ ซึ่งเธอก็เกิดในปี 2505 เป็นลูกสาวชาวนา บ้านเดิมอยู่ที่นครสวรรค์ค่ะ ซึ่งตัวเธอเองนะคะ มีภาพยนตร์เรื่องแรกคือดอกฟ้าและโดมผู้จองหองในปี 2523 ของสุพรรณพรามพันธ์คู่กับไกรสอนแสงอนันต์ ต่อมามีข่าวว่าสุพรรณพรามพันธ์จะให้เล่นเรื่องกาลเกตคู่กับสรพงษ์แต่ไม่ได้สร้าง หลังจากเรื่องแรกประสบความสำเร็จพอใช้ได้ระดับหนึ่งก็เป็นนางเอกเดี่ยวประมาณ 10 กว่าเรื่องได้ค่ะ เนื่องจากช่วงนั้นตัวเธอเองนะคะ มีนางเอกเกิดขึ้นใหม่ด้วย ซึ่งแต่ละคนล้วนมาแรงจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นสุพรรณษา นันทิดา หรือไทยรัฐ สินใจนะคะ ยังมีนางเอกยอดนิยมรุ่นเก่าอีกหลายคนเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นนวรัตน์จารุณี วาสนา อัมพา และก็ปิยมาศค่ะ ซึ่งอาภาพรยืนอยู่ได้พอสมควรในฐานะนางเอกเดี่ยวอยู่ระยะหนึ่งค่ะ แต่สุดท้ายก็สู้ไม่ไหวจนกระทั่งปี 2526 จึงหันไปเล่นละครเรื่องแรกคือ ทัดดาวบุษยาคู่กับยุรนันท์ภัทรมนตรี มีละครที่เป็นนางเอกเดี่ยวหลากหลายเรื่องจนเลิกราไป และกลับมารับบทบาทละครอีกครั้งในปี 2545 ค่ะ ปัจจุบันเธอทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ซึ่งเธอเองนะคะก็ถือว่ามีชีวิตที่แฮปปี้แล้วก็มีความสุขดีในช่วงนี้ค่ะ แน่นอนว่าตัวเธอเองนั้นนะคะ แสดงละครดีมากๆ ซึ่งหลายต่อหลายคนค่ะ เห็นเธอในความงดงามผุดผาดแบบไทยๆ ซึ่งโดดเด่นมากๆ จนเธอได้รับการทาบทามให้เป็นนางแบบให้กับสลากคุ้มเกล้าในปี 2513 นั่นเองค่ะ แน่นอนว่าก็เป็นสิ่งที่ทำให้เธอนั้นมีภาพจำแล้วก็เป็นที่จดจำจริงๆจ้า